สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ พี่ชายแตงโมเคลื่อนไหว งานนี้มีสะดุ้ง พี่ชายแตงโมเคลื่อนไหว จากเหตุการณ์ดาราสาวแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์พลัดตกจากเรือ จมแม่น้ำเจ้าพระยาท่ามกลางข้อสงสัยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น จนนำมาสู่การสอบปากคำคนบนเรือทั้งหมด ห้า คน และทำพิธีตามศาสนาในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกห้า ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยเมื่อช่วงเช้าวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา นายดายศเดชจบ พี่ชายแตงโม เดินทางมาที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่พบแตงโม เพื่อทำพิธีดาราสาว แม้แตงโมจะนับถือศาสนาคริสต์ แต่พี่ชายนับถือศาสนาพุทธ จึงขอทำพิธีเพื่อความสบายใจของครอบครัว ระหว่างทำพิธี นายดายศได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ดาราสาว บริเวณท่าน้ำพร้อมเครื่องเซ่นไหว้ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกห้า นายดายศเดชจบ พี่ชายแตงโม ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นและระบายความรู้สึกในใจตอนนี้ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องแตงโมว่า ขอความจริง ความยุติธรรม ให้สัมผัสได้ว่ายังคงมีในประเทศนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ